นิทานพื้นบ้าน เรื่องหลวงพ่อกับเณรน้อย จากปรางทิพย์บุญศรีลา วันหนึ่ง ตอนเช้าก่อนหลวงพ่อจะออกไปบิณฑบาต ก็ได้สั่งเณรน้อยว่า น้อยน้อย หลวงพ่อจะไปบิณฑบาตนะ อยู่กุฏิก็ให้ดูดีๆ อย่าให้ไก่มาขี้ใส่เด้อ ถ้าไก่มาขี้ใส่ได้จะลงโทษอย่างหนัก แล้วหลวงพ่อก็เข้าไปบิณฑบาต เณรน้อยก็เลยวางแผนอุบายแกล้งหลวงพ่อ ก็คือเอาน้ำอ้อยไปหยอดไว้ตรงนั้นตรงนี้ เริ่มตั้งแต่ที่บันไดขึ้นมาหยอดให้เหมือนกองขี้ไก่ หยอดแล้วก็คอยเฝ้าไล่ไก่ไม่ให้ขึ้นกุฏิ พอประมาณเวลาหลวงพ่อจะกลับมา เณรน้อยก็ทำท่าว่าไม่ได้อยู่เฝ้ากุฏิ ไปเดินเล่นที่อื่น หลวงพ่อกลับมาเห็นกองน้ำอ้อย นึกว่าเป็นกองขี้ไก่ หลวงพ่อเลยโกรธมาก ร้องเรียกหาเณรน้อยว่า น้อยเอ้ยน้อย ไปทำอะไรอยู่ไหนมา ทำไมไม่มาเฝ้ากุฏิ ปล่อยให้ไก่มาขี้ใส่เต็มเลยเนี่ย พอเณรน้อยมาแล้วหลวงพ่อก็ลงโทษให้กินขี้ไก่ เณรน้อยก็ทำเป็นอิดออดไม่อยากกิน แต่ในที่สุดก็เอามือลงไปปาดกองขี้ไก่กองนั้นกองนี้ ฮู้ อร่อยอร่อย ฮู้ หวานดีอร่อย พอหลวงพ่อเห็นเณรน้อยกินน่าอร่อย ก็เลยถามว่า มันอร่อยจริงหรอน้อย มันไม่เหม็นหรอ อร่อยจริงๆ หลวงพ่อลองชิมดู หลวงพ่อก็เลยเอามือปาดลงมาชิม โอ้ หวานหอมอร่อยดี ขี้ไก่มันอร่อยอย่างนี้ ปล่อยให้ไก่มาขี้ใส่กุฏินานแล้ว พรุ่งนี้ไม่ต้องไล่มันนะน้อย เณรน้อยก็หัวเราะอยู่ในใจ วันต่อมาก็สั่งเณรน้อยว่า น้อยน้อย วันนี้ปล่อยให้ไก่มันมาขี้ใส่เยอะๆนะ เณรน้อยเลยหนีไปเล่นที่อื่น พอหลวงพ่อกลับมาเห็นไก่อยู่กุฏิก็ดีใจ หลวงพ่อติดใจรสชาติขี้ไก่ หลวงพ่อจึงเอามือเอาขี้ไก่มาเลียกิน เอ๊ะ กองนี่มันทำไมไม่อร่อยวะ เหม็นเหม็นด้วย สงสัย ก็เลยไปหาชิมกองอื่น เณรน้อยร้องถามหลวงพ่อว่า เป็นยังไงหลวงพ่อ อร่อยไหม เหม็นเหม็นเปรี้ยวเปรี้ยว หลวงพ่อตอบ เณรน้อยก็หัวเราะ ใครว่าขี้ไก่มันอร่อย ขี้ไก่มันไม่อร่อยหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า หลวงพ่อเสียรู้เณรน้อย คติสอนใจ อย่าหลงเชื่อกลอุบายของคนอื่นโดยง่าย ต้องได้จากการเรียนรู้จริงๆ ไม่ใช่เพียงการบอกเล่า